PPF ไม่ได้มีแค่ใสอย่างที่ทุกท่านเข้าใจ STEK Automotive นั้นสรรหาวิธีการปกป้องผิวรถนอกจากใสและยังมีลวดลายสีสันต่างๆ มากมาย มาพร้อมกับความสวยงามของรถของท่านอย่างมีเอกลักษณ์ แล้วพบกับความลับทีละตัวทีละตัว ตัวแรกครับ Dino Pure Plus ชื่อก็บอกเลยนะครับว่ามัน plus อะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับ Pure Plus นั้นเป็นฟิล์ม PPF ชนิดใสครับ ใสแบบบริสุทธิ์แล้วมีความฉ่ำเงาของฟิล์มนั้นทำให้รถของท่านติดแล้วฉ่ำเงาสวยงามกว่าเดิม 30% ที่ไหนยังไม่พอนะครับ Dino Pure Plus ยังมีคุณสมบัติพิเศษที่จะปกป้องคุ้มครองรถของท่านจากมลพิษที่มากๆไม่ว่าจะเป็นฝุ่นฝนกรดนะเคมีนะครับบรรยากาศที่แย่ๆนะครับบริเวณรอบบ้านท่านหรือโรงงานท่านหรือสถานที่ที่ท่านไปใช้ Pure Plus ครับทนเหลือหลายนะครับอายุใช้งาน 7-10 ปี Dino Pure Plus และคราวหน้าเราจะมาบอกความลับทีละตัวทีละตัวให้ท่านได้รู้ว่า STEK Automotive นั้นมีการ ผลิตสีต่างๆ ออกมาให้ท่านเลือกใช้อย่างมากมายทีเดียว STEK ที่หนึ่งแห่งนวัตกรรมการปกป้องรถยนต์